ก็ได้เราจะได้ไม่ลืมไงว่าเราต้องตาย เราต้องตายเราต้องตายเราต้องตาย ถ้าคิดอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้เราไม่หลงคิดว่าเราจะอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราเตรียมตัวตายเตรียมตัวรับกับความตาย แล้วพอเจอความตายเราก็จะไม่ทุกข์ เพราะเรารู้ว่าเราต้องตายเราก็จะไม่เกิดความอยากไม่ตายขึ้นมา ที่เราอยากไม่ตายเพราะเราคิดว่าเราจะไม่ตายกัน แต่พอเรารู้ว่ายังไงยังไงก็ต้องตายอยากหรือไม่อยากก็ต้องตาย เราก็จะไม่อยากเราก็เฉยๆไปยอมรับความตายไป แล้วถ้าเราไม่ได้คิดอะไรอยู่กับคำว่าตายตายตายจิตก็สงบได้เหมือนพุทโธพุทโธ